แต่เป็นก้านอย่างเดียว
ทำไมเราไม่แอปกินแบบ แล้วก็เดินมา
ก็ แล้วแบบอ่านไม่ได้
อีเวนต์ยักษ์ใหญ่ส่งท้ายปีค่ะน้องใหม่
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะที่ได้มาร่วมเปิดงานกับ Magnum อีกค่ะ เพราะว่า จากจากโชว์ก่อนๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่า Magnum แบบเต็มที่กับทุกงานมากๆ แล้วก็อลังการมากแล้วก็ครั้งนี้ก็ตื่นเต้น แล้วก็ Magnum ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ก็วันนี้มาพร้อมกับขบวน Magnum เลยก็เป็น Magnum Pink and Black ค่ะ ก็จะแสดงแสดงถึงบุคลิกที่ต่างกันอย่างสุดขั้วอย่างเช่น Pink กับ Black วันนี้ใหม่ก็มาในธีมของ Pink ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งหน้าที่พรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่แล้วก็เป็น อีกหนึ่งพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ที่ทำงานกันมานานค่ะ
เรียกว่าแบบอยู่กันยาวๆเลย
ก็หวังว่าอาจจะเอ็นดูอยู่ยาวๆ <laughs> แต่ก็ทำเต็มที่ค่ะทำเต็มที่เพราะว่าแต่ละโชว์ที่ออกมาก็เต็มที่
ใหม่ได้ลองชิมไอศกรีมสองรสหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะได้ชิมแล้วแล้วก็เอ่ออย่างอย่าง Pink เองเนี้ยค่ะ Pink ก็จะมีความหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆไม่ให้เลี่ยนมากจนเกินไปส่วน Black ที่เป็นเอสเปรสโซ่ก็จะเป็นเนื้อคีอ่าเนื้อไอศครีมที่เป็นวานิลาค่ะแล้วก็ตัดกับซอสเอสเปรสโซ่มันก็เลยจะให้ความพอดีก็อร่อยทั้งสองแล้วแต่แล้วแต่คนเลยค่ะว่าจะชอบยังไงแต่สำหรับใหม่ๆชอบทั้งสองแบบ
ชอบไหมครับสองรสชาตินี้สำหรับเรา
ชอบทั้งสองรสชาติเลยค่ะเพราะมันต่างกันจริงๆต่างกันสุดขั้วเลยแล้วก็ที่จริงเรารสชาตินี้ก็ขายขาย ประเทศต่างๆก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ในที่สุดก็ได้เข้ามาที่ไทยก็อยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสความอร่อยของ Magnum Pink and Black ค่ะ
อืมสุดท้ายฝากนิดนึงครับผมสำหรับแนะนำสองรสนี้
ค่ะก็ Magnum Pink and Black นะคะก็ได้มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกคนลองลองชิมกันค่ะรับรองว่าจะติดใจแน่นอน
ใหม่คะล่าสุดมันมีข่าวว่าเรากำลังจะเล่นเรื่องเรือนมยุรา
ไม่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 มีนะคะ
มีติดต่อบ้างไหมคะตอนนี้
ก็ไม่มีนะคะ
พอได้ทราบข่าวบ้างไหมคะเห็นเหมือนแบบหลายเว็บเริ่มลงแล้ว
ทราบข่าวว่าใหม่เล่นไหมใหม่ไม่ทราบเลยแต่ว่าใหม่อะรู้จักละครเรื่องนี้อยู่แล้วเป็นละครที่ที่ใหม่เองใหม่ใหม่ได้ไปดูอะค่ะได้ได้มีโอกาสได้ดูแล้วรู้สึกถึงนางเอกสวยมากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบหมายว่าเป็นละครที่คนไทย คนไทยทุกคนน่าจะแบบชอบเนาะยุคนั้นแบบ พี่แหม่มสวยมากอะ
หลายคนก็กระแสมาที่เชียร์ให้ใหม่เล่นครับ
สวยมาก
หลายคนกระแสมาว่าเชียร์ให้เป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มี
อืม
ยังไม่ได้มีคือตัวใหม่เองใหม่ไม่รู้ใหม่จะได้เล่นเองเลยด้วยซ้ำค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
จริงไหมคะพี่พีที่มีข่าวว่าแบบเราตัดชุดเสร็จแล้วด้วยเพื่อเราโดยเฉพาะเลย
จริงเหรอโอ้ไม่น่าจะใช่ความจริงนะคะอันนี้งงตัดชุดไปงานอื่นหรือเปล่า
อืม
อาจจะไปตัดชุดไปงานออกงานอะไรอย่างงี้
มีมีตบปากรับคำเล่นเรื่องไหนไปแล้วหรือเปล่า
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีส่วนเรื่องงานก็อย่างที่บอกอะค่ะ
ใหม่
เราสรุปกันมา แล้วใหม่ถึงจะรู้ว่าว่าใหม่ได้เล่นก็เขาก็จะคุยกันทางผู้ใหญ่คุยกัน
เหมือนในเว็บที่ลงบอกว่าเรามาเสียบแทนเพลงชาลิดาด้วยเพราะละครเรื่องนี้เป็นของช่องสาม
ไม่อ๋อ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ถ้ามีข้อทำมาจริงๆเรายินดีที่จะรับ
คือถ้าท้าบทามมาใช่ไหมคะแล้วก็แล้วก็ผ่านมาทางผู้จัดการแล้วถ้าโอเค ก็ ใหม่ก็ก็ยินดีได้ก็ได้ยินดีอะค่ะที่จะเล่นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไม่สรุปมาใหม่เองก็จะไม่ได้ทราบว่าใหม่จะทำงานอะไร ค่ะเพราะว่า
สำหรับปี
process ละคร process หนังเรื่องนึงมันมันต้องคุยกันหลาย detail อะค่ะซึ่งใหม่เองไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปคุย
สำหรับปีหน้ามีติดต่อมาเยอะไหมเยอะไหมคะตอนนี้
ใหม่ไม่ทราบเลยว่าติดต่อมาเยอะหรือยังไงค่ะไม่ไม่ทราบเลย
คือณตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รู้ plan ของปีหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใหม่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นอะไรค่ะแต่ว่าถ้ารู้บอกแน่นอนนะคะ
หลักๆตอนนี้คือผู้จัดการเป็นคนดูแลเรื่องคิว
ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้วอะค่ะผู้จัดการก็จะจะเป็นคนดูแลดูแลในเรื่องงานอยู่แล้วเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ก็คุยธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหม่เองใหม่ก็จะมีหน้าที่ก็คือเป็นนักแสดงก็คือทำ
พี่ก้าวเริ่มบอกหรือยังคะว่าปีหน้าเราจะต้องแบบเฮ้ยทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำบท ที่มาจ๋า ยังไม่บอกเลยก็แปลว่าคงยังไม่มีอะไรสรุป
แสดงว่าปีนี้ก็คือยังไม่มีอะไรคืบหน้าแน่ๆ
ตอนนี้มีหลาย
ใช่ค่ะเพราะอีกแป๊บหนึ่งต้นปลายปีแล้วเนาะอีกแป๊บเดียวเองก็ปีใหม่แล้ว
แต่เห็นว่า
ตอนนี้มีหลาย ๆ ค่ายติดต่อ
น้องใหม่มัน
ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบว่าว่ายังไง ปกติไม่ได้ติดต่อใหม่เขาติดต่อทางผู้จัดการ
แต่ได้ข่าวว่าเหมือนทางทรูก็ทุ่มเงินให้เราแบบสิบห้าล้านให้เราไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่น่าใช่นะคะ ไม่น่าใช่นะคะ
จริงๆทรูไม่ติดต่อแบบอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ติดติดต่อมาเป็นเดี๋ยวนี้เขาไม่ทุ่มเงินกันขนาดนั้นแล้วมั้งคะมันคงหมดยุคที่แบบเอาเงินก้อนมาแล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของงาน ดูตามเนื้องานมากกว่าค่ะ
หลายคนจับตามองว่าเมื่อไหร่เราจะพูดถึงเรื่องละครว่าจะปันเล่นเรื่องช่องไหนอะไร
ใหม่ยังจับตามองตัวเองเลยไม่ใช่ทุกคนนะใหม่ก็ใหม่ก็อยากอยากรู้เหมือนกันว่าละครที่จะได้เล่นคือเรื่องอะไรเพราะว่าแต่ละเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบ ผ่านการคัดกรองมาจากผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
กดดันไหมครับ
แล้วตกลงเซ็นสัญญากับที่ไหนยังไงไหมคะ
ยังค่ะยัง
ตอนนี้ตอนนี้แต่ละครั้งที่เราจะเลือกรับงานเราตัดสินใจมากขึ้นไหมคะ
อืม อันนี้ก็หมายว่าผู้ใหญ่ของใหม่ก็ก็ตัดสินใจแล้วก็เลือก เลือกอยู่แล้วอะค่ะเลือก
อืมกดดันไหมครับเพราะว่าหลังจากมีข่าวนั้นมาก็จะถูกจับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษ
กดดันไหมเหรอคะใหม่รู้สึกว่าใหม่ต้องขอบคุณที่คนจับตามองมากกว่าค่ะขอบคุณที่ ที่ยังมีคนอยากดูละครที่ใหม่เล่นอยากดูหนังที่ใหม่เล่นอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่คืบหน้าแล้วมีอะไรที่สามารถบอกได้ทันทีแล้วใหม่รู้ใหม่ก็จะรีบมาบอกเลยค่ะ
ใหม่ครับเหมือนล่าสุดทางขวัญเองเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อนึง เกี่ยวกับดาราที่ย้ายช่องอะไรเงี้ยและหลายคนก็เลยมองว่าแบบ เป็นการแบบเหน็บคนที่ย้ายออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ย้ายไปแล้วหรือเปล่า
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ได้ทราบเรื่องเลยค่ะ
แล้วแล้วพอจะทราบ
ส่วนตัวสนิทกันมากไหมคะกับเรากับขวัญ
ค่ะ
สนิทกันไหมคะเรากับขวัญ
เคยเจอตามงานค่ะ
กลัวว่ามันจะโยงเป็นแบบว่าเกาเหลาคู่ใหม่ไหมครับใหม่
อืมไม่กลัวนะคะ เพราะใหม่เอง ใหม่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลย แล้วก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้นะคะ
หลังจากนี้จะลองไปถามเขาไหมเขาเอ๊ะเหน็บใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่อะค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ได้คือไม่ได้มี ช่องทางติดต่อกัน ก็เจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้มีความสนิทสนมที่กันเนาะ
เป็นก็คือคนที่ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่คงเอาจริงคงไม่ถามค่ะ อืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอันนี้หลายอันคงไม่ไหว